ทำไมตอนจะทำประกันสะสมทรัพย์ตัวแทนชอบเสนอประกันสุขภาพก่อน Insurance One Minute กับเชอรี่ตัวแทนประกันสายมูสวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะปัญหานะคะ ลูกค้าอาจจะรำคาญมากเวลาที่อยากจะทักมาทำประกันสะสมทรัพย์ แต่ว่าตัวแทนประกันชีวิตอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่บอกว่าเป็น financial advisor นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแนะนำลูกค้าตามอีสามเหลี่ยมทองคำค่ะ ซึ่งเราต้อง recheck นะคะ ตั้งแต่ฐานของพีระมิดเนาะ เพราะว่าพีระมิดตรงฐานเนี่ยมันเป็นเรื่องของการโอนย้ายความเสี่ยงทางด้านการเงิน ว่าเราเก็บเงินและเก็บเงิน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  แต่ว่าไม่ได้มีการโอนย้ายความเสี่ยงไปไว้ในส่วนอื่น ไม่ได้คิดว่าแบบสมมติอีก สิบ ปีเราป่วยแล้วเราต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่แบบหลักแสนหลักล้านเนี่ยเราจะเอาเงินมาจากไหน บางคนคิดว่าป่วยหนึ่งรอบโอเค เราเอาเงินเก็บเนี่ยแหละมาจ่ายชึบออกไป สามแสน สี่แสนล้านนึงแล้วแต่แต่ถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่ได้ป่วยแค่รอบเดียวล่ะค่ะทุกคนคือถ้าสมมติปีนั้นน่ะมันมีการป่วยรอบที่หนึ่งและเป็นอีกรอบหนึ่งรอบที่สองนี่เราจะเอาเงินออกมาทีละล้านทีละล้านเนี้ยเพื่อจ่ายอันเนี้ยมันไม่ safe เลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีการแนะนำและถามลูกค้าก่อนว่าเขามีส่วนนี้หรือยังที่โอนย้ายความเสี่ยงในส่วนนี้หรือยังก็คือเช็คพีระมิดของเขาให้ครบก่อนโอนย้ายความเสี่ยงเรื่องสุขภาพหรือยังคะโอนย้ายความเสี่ยงเรื่องโรคร้ายแรงหรือยัง หรือว่ามีการเก็บเงินไว้ตรงไหนอีกไหมมีค่าเทอมของลูกหรือยังโอนย้ายความเสี่ยงในเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถในกรณีที่เราจากไปก่อนหรือยัง ยิ่งถ้าคุณเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ คุณจะต้องยิ่งคิดตรงเนี้ยหนักเนาะบางคนเขาอาจจะไม่ได้มีคนที่ช่วยดูแลในเรื่องการเงินโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นตัวแทนนะคะจึงต้องมีความรู้เยอะนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไปแนะนำลูกค้าได้ อันนี้เป็นการ service อย่างหนึ่งเนาะก็คือเราช่วยดูให้เขาก่อน ถ้าเกิดแบบเขาไม่เอาจริง ๆ เราก็ต้องเสนอให้ตรงจุดอยู่แล้ว หรือถ้าเขาไม่เอาเลยโอเค ถอย เพราะว่าวันหนึ่งนะคะ เขาจะต้องคิดถึงประกันแน่นอน จริงๆ ถ้าคุณเดินเข้าไปในโรงพยาบาลนะคะ ที่นอนอยู่ตามเตียงทุกคนน่ะคือคนที่ต้องการประกัน แต่ว่าบริษัทอะไม่สามารถที่จะคุ้มครองคนนั้นได้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะฉันเลยอยากจะเตือนแล้วก็ถือว่าบอกกล่าวทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ในวันนี้ที่เรามีสุขภาพที่ดีอยู่แล้วแล้วก็มีเงินพอที่จะมาทำประกันนะคะ ให้รีบทำการโอนย้ายความเสี่ยงในฐานพีระมิดไปก่อนนะคะ เช่นความเสี่ยงในเรื่องของโรคร้ายแรง ความเสี่ยงในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเนาะ ในวันที่คุณมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ประกันพร้อมที่จะคุ้มครองคุณค่ะ แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณมีประวัติมาแล้ว ฉันเคยเป็นหนี้ ฉันเคยเป็นตรงมดลูกนี้ มี offer แน่นอนค่ะคุณ แบบมันอาจจะไม่คุ้มครองส่วนนี้ส่วนนี้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทักมาทำประกันกับเชอรี่ได้เลยค่ะ